สวัสดีครับ กิติมาแววกิติมาแล้วครับ ขอโทษทีใช้ศัพท์เพี้ยนนิดหนึ่งครับ วันนี้กิติ หายห่างหายจากการตามคลิปไปนานครับ ตามรอย Channel ครับ วันนี้กิติมาสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆครับ นั่นก็คือมากับ เจ้าตัวนี้เลยครับ เครื่องกรองน้ำแบบห้าขั้นตอนครับท่านผู้ชม วันนี้มาฝากให้เป็นทางเลือกในการเลือกซื้อนะครับ วันนี้กิติจะมารีวิวเครื่องกรองน้ำถ้าว่าดีก็ลองเลือกซื้อดูนะครับ ถ้าไม่ดีก็ขอบคุณที่ดูคลิปนะครับ ให้โอกาสกิตินะครับ ที่ได้รีวิวสินค้านะครับ วันนี้กิติเอาเครื่องกรองน้ำยี่ห้อแซม samber นะครับ มาฝากขนาดขนาดสิบนิ้วครับนะการทำงานก็เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับ เครื่องกรองน้ำตัวนี้ก็จะเน้นคุณภาพการกรองสูงและคุณภาพสูงนะครับ ก็ ผลิตด้วยวัตถุดิบนะครับเขาบอกว่าเนี่ยพวกนี้ที่เห็นนะทั้งหมดนะครับวัตเป็นวัตถุดิบเกรด A เลยนะเกรด A เลย ก็คุณภาพดีนะครับ แล้วก็สามารถกรองน้ำคลอรีนพวกนี้ฮะสามารถกรองน้ำคลอรีน กรองพวกเชื้อโรคสิ่งสกปรกที่ปนเปื้อนมากับน้ำนะครับ ก็ถือว่าดีมากเลยครับ อัตราการกรองของเขานะฮะขนาดสิบนิ้วตัวนี้นะครับ กรองอยู่ที่ห้าสิบลิตรต่อหนึ่งชั่วโมง ถือว่าเยอะได้เยอะครับ เหมาะที่จะไว้ในครัวเรือนนะครับ นะกรองเพื่อสุขภาพของลูกหลานเราในบ้านนะครับ ลองดูนะฮะ ก็เป็นทางเลือกนะครับ ซื้อเครื่องกรองน้ำทำให้ลูกหลานเราดื่มน้ำแบบสะอาด น้ำประปาก็ใช้ได้ครับ น้ำบาดาล น้ำประปา น้ำฝน แล้วก็น้ำทั่วไปที่เราไม่มั่นใจว่าจะสะอาด เราก็ใช้ผ่านเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับ เรามาดู ลักษณะการทำงานของเครื่องกรองน้ำ samber ตัวนี้นะครับ ที่กิติเอามาฝากนะฮะให้เป็นทางเลือกแก่เพื่อนๆนะครับอ่ะกิติขอมายืนตรงนี้นิดนึงนะครับอ่ะมาดูครับ แบบห้าขั้นตอนห้าขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นนะครับ น้ำเนี่ยจะเข้าทางนมด้านซ้ายนะครับ ที่กิติชี้นะฮะด้านซ้ายซ้ายมือกิตินะครับกระบอกที่หนึ่งชื่อว่า ต้องผ่านไส้กรองตัวนี้เมื่อน้ำเข้าไปเต็มแล้วก็จะต้องผ่านด้วยตัวนี้นะครับ ก็คือ พี พี โพลีนนะครับ ตัวนี้เป็นการกรองแบบการกรอง สิ่งสกปรกขนาดเล็กนะครับ เป็นการกรองสิ่งสกปรกขนาดเล็กมีอะไรบ้างครับ ที่เป็นสิ่งขนาดเล็กอย่างเช่นฝุ่น พวกตะกอนแล้วก็สารแฝงลอยนะครับ ต้องผ่านกระบอกที่หนึ่งนะครับไส้กรองตัวนี้ครับหาซื้อตามท้องตลาดราคาไม่แพงนะครับ อ่าโอเคครับ ขั้นตอนที่สองครับ เมื่อ กระบอกที่หนึ่งผ่านมาแล้วก็คือ P พี พี โพลีนเสร็จแล้วก็ต้องมากระบอกที่สองนะครับ กระบอกที่สองตัวนี้ก็เรียกว่าพวก carbon block ซี ที โอ นะฮะศัพท์ของเขาว่างั้นนะภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้เป็นชนิดแท่งนะ เป็นตาข่ายแผ่นกรอง เขาเรียกว่า ทำมาจากคาร์บอนนะฮะชนิดแท่ง นะครับนะฮะเป็น หุ้มด้วยแผ่นกรองตะกอนนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นตาข่ายโพลีเอสเทอรีนนะครับนะฮะทำหน้าที่อะไรบ้างครับตัวนี้ก็คือดักจับสีแล้วก็กลิ่น นะฮะดักจับสีกลิ่นแล้วก็อีกอย่างก็คือสารอินทรีย์สาร คลอรีนแล้วก็ยาฆ่าแมลงพวกนี้นะครับสำคัญมากเลยครับ ไส้กรองตัวนี้นะครับก็สามารถกำจัดโลหะหนักได้ดีมากเลยครับไส้กรองที่สองนะครับนะ นะก็คือพวกตะกั่วและก็ทองแดงนะครับเมื่อ ผ่านการกรองกระบอกที่หนึ่งและมาที่สองน้ำก็จะส่งต่อมากระบอกที่สามครับตัวนี้ก็เรียกว่า อ่า อย่างที่บอกครับตัวที่สามนี่ก็คืออ่าคาร์บอนอ่าโพสอ่าคาร์บอน บล็อกอ่า ซี ที โอ นะครับนะครับก็เหมือนกันครับเป็นเป็นชนิดแท่งผลิตมาจากคาร์บอนนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ห่อหุ้มด้วยแผ่นกรองตะกอนนะครับแล้วก็เป็นแผ่นตาข่ายนะลักษณะของเขานะเป็นแผ่นตาข่ายโพลี เอสเทอรีนนะครับ ทำหน้าที่ดักจับเหมือนกันพวกสีพวกกลิ่นนะสารหนูนะครับพวก ยาฆ่าแมลงพวกคลอรีนพวกนี้นะครับที่สมผสมมากับน้ำนะฮะจุดเด่นของเขาก็คือกำจัดโลหะหนัก นะโลหะหนักก็มีอย่างเช่นพวกตะกั่วสารตะกั่วแล้วก็ทองทองทองแดงนะครับนี่ตัวนี้ก็สามสองตัวนี้ก็สามารถทำหน้าที่นะถือว่า ขั้นตอนที่สามนะครับต่อไปครับเมื่อกรองขั้นตอนที่สามเสร็จแล้วน้ำก็จะส่งต่อมาที่เจ้าตัวนี้นะครับชื่อว่า ที ซี ซี นะครับ ตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าฐานกำมันนะครับฐานกำมันซึ่งในนี้มีอะไรบ้างนะก็ไม่ต้องไปรู้นะฮะรู้แต่ว่าคือฐานกำมันตัวนี้นะครับขั้นตอนที่สี่นะครับก็มันจะช่วยกำจัดกลิ่นนะครับแล้วก็สารเคมีที่เป็นพิษต่อร่างกายเราก็มีอะไรบ้างครับพวกสารหนูสารประหลอดแล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่า ก๊าซไข่เน่านะครับพวกยา สารอินทรีย์ต่างๆที่อาจจะหลุดรอดมาจากกระบอกที่สามนะครับนะครับแล้วก็ นอกจาก ดักจับแล้วก็ยังมีการปรับน้ำนะฮะให้เขาเรียกปรับรสชาติน้ำให้ดีขึ้นด้วยนะฮะกระบอกที่สี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อกรองกระบอกที่สี่ตัวฐานกำมันเสร็จแล้วก็จะส่งต่อมากระบอกที่ห้านะครับกระบอกที่ห้านะครับนี่ฮะขั้นตอนสุดท้ายครับก็คือการกรองอีกชั้นหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่งว่าเถอะนะเขาเรียกว่า ตัวนี้ก็เรียกว่า post carbon นี่ฮะเขาเรียกอย่างนั้นนะฮะศัพท์ของเขานะฮะ post carbon ก็จะทำหน้าที่ดักจับกลิ่นสีเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะและก็สารอินทรีย์ต่างๆที่หลงเหลือมาทีเนี้ยตัวนี้ถือว่าสะอาดสุดแล้วครับก่อนที่นำน้ำจะไปบริโภคนะครับนี่ฮะก็รวมไปถึงการปรับรสชาติน้ำให้แบบน่าดื่มน่ากินแบบ หอมหอมหวนอย่างนั้นนะฮะนะน้ำที่ผ่านการกรองก็จะดัก จะกำจัดพวกกลิ่นพวกสีได้ดีมากนะเราก็เอาไปบริโภคใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งน้ำก็ ทำให้ดีต่อสุขภาพร่างกายเรา ส่วนการดูแลรักษานะครับ การดูแลรักษาก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เวลาติดตั้งเราก็ติดตั้งที่ไม่อับชื้นมากๆนะ แล้วก็ไม่สกปรกจนเกินเหตุว่าเนอะนะ แล้วก็เวลาการดูแลรักษาก็ดูแลตามระยะเวลาขั้นตามข้อกำหนดนะครับ ที่เขาให้ไว้ในเบอร์ชัวร์จะมีแผ่นเบอร์ชัวร์ให้ไปด้วยนะครับนะครับ และขอขอแนะนำอีกนิดหนึ่งนะครับ ควรทำความสะอาดพวกสายยางพวกหัวก๊อกหัววาล์วนะครับไอ้ไอ้เดือนละครั้งหนึ่งเพื่อเพื่อสุขภาพของเรานะครับ ส่วนเวลาเราแกะกล่องออกมาเราจะได้อะไรบ้างในกล่องก็อย่างที่เห็นนะครับนะพอแกะออกมาก็จะได้ตัวนี้มาด้วยครับ สายยาง หนึ่งจุดสี่ นะครับ ความยาวสองเมตรห้าสิบ เราตัดมากี่ท่อนก็ได้ตามความต้องการเรานะไม่ต้องยาวเป็นเม็ดนะครับ ตัดมาเป็นท่อนเราก็มาสวมใส่กับตัวนี้ครับนะเขาให้มานะครับเพื่อนๆนะฮะเราก็ไปดึงหัวก๊อกตัวเก่าออกมา แล้วก็หมุนตัวนี้เข้าไปแทน ก่อนจะหมุนเราสกอตเทปพันก่อนนะฮะสกอตเทปเกี่ยวกับอลูมิเนียมนะฮะพันพันก่อนแล้วก็สวมเข้าไป ขอโทษสแตนเลสนะไม่ใช่อลูมิเนียมสแตนเลสนะตัวนี้นะฮะก็พันเข้าไปก่อนแล้วก็หมุนเข้าไปพอเราหมุนเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาหัวก๊อกตัวเดิมที่เราใช้งานสวมเข้าไปนะสวมไปเราก็เปิดใช้งานปกติ แต่ก่อนอื่นเราต้องใส่หัวบอลวาล์วตัวนี้ไปด้วย บอลวาล์วตัวนี้นะครับหมุนเข้าไปตรงนี้พันด้วยสกอตเทปนะครับ เสร็จแล้วพอพันเสร็จหมุนเสร็จเราก็จะมีสายยางเราตัดมาตามความต้องการสวมเข้ามาจากหัวก๊อกหัวบอลวาล์วตัวนี้นะฮะก็จะมีข้อต่อให้เรียบร้อยอยู่ในนี้ฮะแถมไปให้ แล้วก็เข้ามาทางน้ำเข้ามาก็เข้ากระบอกหนึ่ง สอง สามมาถึงห้าพอพอห้าน้ำก็จะออกมาแล้วก็ตัดสายยางมาอีกท่อนหนึ่งมาสวมฝั่งนี้ นะฮะเนี่ยกระบอกสุดท้ายสวมเข้าไปแล้วก็มาต่อเชื่อมกับตัวนี้ครับเขาให้มาด้วยครับเป็นสแตนเลสนะครับหัวก๊อกนะครับ แล้วก็ให้ตัวนี้มาด้วยนะครับก็เรียกว่าฉาบหรือว่า เหล็กยึดติดนะครับกับฝาผนังนะครับ หรือซิงค์น้ำนะครับสวมเข้าไปแล้วก็เอาสายยางมาต่อจากตรงนี้นะทางน้ำออกกระบอกที่ห้ามาสวมต่อกับตัวนี้ ซึ่งไม่ยากเลยครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกิติรีวิวไว้วิธีการติดตั้งนะครับ เครื่องกรองน้ำแบบห้าขั้นตอนนะครับ ก็ไปดูได้เลยคลิปนะไปดูวิธีการทำและเลียนแบบได้ อีกอย่างที่เขาแถมมาให้ก็มีลูกน็อตนะครับนะยึดติดฝาผนังนะไว้ยึดติดด้วยลูกน็อต แล้วก็ไม้ประแจจะเรียกประแจก็ได้ ตัวนี้นะครับไว้เวลาเพื่อนๆเปลี่ยนไส้กรองนะครับ เราก็สามารถเอาตัวนี้ไขขันออกมาได้นะครับ ตัวนี้ประแจก็อย่าให้หาย เวลาใช้งานเสร็จแล้วก็ติดเก็บไว้ข้างๆใต้ เครื่องกรองน้ำโอเคนะครับ นี่คือรายละเอียดต่างๆ ที่กิติแนะนำเวลาอาจจะเกินสิบนาทีนะครับสิบนาทีก็อย่าว่ากันเพื่อได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ ก็สุภาพสตรีก็ติดตั้งไม่ยากหรอกครับนะฮะผู้ชายนี่สุภาพบุรุษนี่แน่นอนแล้วนะแต่วันไหนถ้าเกิดว่าอยู่แบบมีสุภาพสตรีทั้งบ้านก็ติดตั้งด้วยตัวเองนะครับนะติดตั้งด้วยเองสุภาพสตรีก็ติดตั้งได้ กิติก็เอาสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ เครื่องกรองยี่ห้อ samber ตัวนี้นะครับ กิติไปเช็คราคามาท้องตลาดเขาขายอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เก้าสิบ บาท แต่วันนี้กิติมีทั้งหมด ห้าสิบ ห้าสิบ ชุด หรือว่า ห้าสิบ กล่องนะครับ สิบขนาด สิบ นิ้วนะฮะ อัตราการกรองก็อย่างที่บอกนะฮะ ห้าสิบ ลิตรต่อหนึ่งชั่วโมง วันนี้เอามาจัดโปรโมชั่นเลย ใครอยากได้ก็ add ไลน์กิติมานะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ อยู่หน้าคลิปวิดีโอ เบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าสอง พร้อมรายละเอียด ใครอยากได้ก็ add ไลน์มานะมี ห้าสิบ ชุด ห้าสิบ กล่องจริงๆ ใครอยากได้จัดโปรโมชั่นเลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เอาให้ไว add ไลน์มาเลย อย่าลืมดูคลิปจบก่อนจะ ปัดไปดูคลิปอื่น ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscriber ให้ช่องตามรอย Channel ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืม add ไลน์มานะฮะ อยากได้เครื่องกรองน้ำที่ดีต่อสุขภาพก็ add ไลน์มา ราคาย่อมเยาจริงๆ กดไลค์กดแชร์ อ่ะ ลืมบอกส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะฮะ ไม่มีคิดค่าบริการอื่นแล้ว ราคาตามที่เห็นหน้าปกคลิปเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscriber ด้วยนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าทำคลิปต่อไปจะเอาสิ่งดีๆมาฝากครับ วันนี้ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ ลาก่อนครับ รอ add ไลน์อยู่ครับ